นี่เราต้องค่อยๆย่องไปดูนะครับ นี่นะเพื่อนๆนี่ คิงคองนะโอ้โห โอ้ยนี่ยืนแล้วมินินยืนแล้วยืนแล้วยืนแล้วโอ้ยเดินแล้วมินินนี่เดินไปไหนแล้วเนี่ย อ๋อเขาบอกว่ามาถ่ายนะอย่าอายนะอายนะ
มินิน ฟินเฟอร์
สวัสดีครับเพื่อนๆมินินสวัสดีเพื่อนๆหน่อยครับ วันนี้มินินอยู่ที่ไหนครับ มินินอยู่ที่สวนสัตว์พาต้านะครับมินินเขาอยากมาดูนะว่าคิงคองอยู่สุขสบายดีหรือเปล่านะครับเพื่อนๆเดี๋ยวมินินพาไปดูนะครับเป็นคิงคองตัวเดียวในประเทศไทยเลยนะมินินนะรู้เปล่าฮะตั้งแต่พ่อยังเด็กๆเลยนะคิงคองตัวเนี้ย จริงเดี๋ยวมินินพาไปดูนะครับพร้อมยังครับมินินพร้อมยังครับ ไปลุยกันเลยอะไรครับมินินเจออะไรครับเจออะไร อ๋อนี่มีกระต่ายนะเนี่ยหนูแฮมสเตอร์นะนี่หมูแคระหมูแคระอุ้ยทำไมตัวมันใหญ่จัง นี่เขากระดิกหางเหมือนหมาเลยไม่นี่เห็นไหม นี่สองตัว กระดิกหางกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กนะเหมือนหมาเลยเนี่ยเป็นหมูนะครับเนี่ย โอ้โหนี่ครับเพื่อนๆนกฟลามิงโก้นะเนี่ย โอ้สีขาวอมชมพูนะสวยงามมากโอ้โหดูสิดูสิ กำลัง เล่นน้ำกันอย่างสนุกสนานนะครับ5ตัวนะนี่1 2 3 4แล้วก็5นะส่วนนี้ลิงมินินเหรอลิงมินินเหรอฮะโอ้นี่มีลิงเต้นให้แพะดูนะ นี่แพะอยู่นี่นะเพื่อนๆแพะบอกว่าโอ้โห มีลิงมาเต้นให้ดูนะวันนี้ดีมากเลยอ่ะ ไหนไหนตัวไหนไหน เฮ้ยมินินไปอยู่ด้านในได้ไงอ่ะฮะ ฮะอ๋ออยู่นู่นโอ้นี่เพื่อนๆนี่ลิงอะไรอะอะไรครับอะไรครับ อ๋อเขาทักทายมินินไงเขาบอกเนี่ย ไปอยู่กับเราไหมเข้ามาเล่นกับเราไหมครับฮะมินินเข้าไปเล่นกับเขาไหมเอาไหมเจ้าหน้าที่เขาบอกว่าชื่อตาลนะไหนตาลสวัสดีหน่อยครับสวัสดีแล้ว สวัสดีหน่อยนี่สวัสดีได้ด้วยนี่ครับสั่งได้นะ สวัสดีหน่อยสวัสดีหน่อยตาลตาลสวัสดีหน่อยเร็ว สวัสดีหน่อย นี่นั่งรับลมนะสบายเลยเย็นสบาย นี่นะพี่เจ้าหน้าที่ที่นี้ครับเขากำลังป้อนข้าวเหนียวหมูนะ ใช่ไหมใช่ไหมโอ้ข้าวเหนียวหมูเนี่ยโอ้กินอร่อยใหญ่เลยเนี่ยโอ้กินเหมือนคนเลย โอ้โหดูดูดูเพื่อนๆดู
Okay.
โอ้นี่สวัสดีได้ด้วยฮะโอ้ โห ใช่ไหมใช่ไหม โอ้อร่อยอร่อยใหญ่เลยอ่ะเหมือนพวก หมูทอดนะเนี่ย โอ้ดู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 กำลังหยิบ โอ้กินแล้วอร่อย อร่อยอร่อยนะโอ้โหดู นี่กินใหญ่เลยครับกินใหญ่เลยครับ นี่ <laughs> ไม่นี่เขาทำเสียงนี่ นี่เขาผิวปากใส่มินินนะเมื่อกี้ อุลังอุตังนะเนี่ยโหดูกำลังปีนป่ายอย่างสนุกสนานเลยนะโอ้ ลมเย็นสบายนะเนี่ยโหนอนเล่นแล้วนอนเล่นแล้วมินินเนี่ย ตอนนี้เราอยู่หน้ากรงคิงคองแล้วนะนี่เพื่อนๆนี่มือคิงคองนะเอ้ยไม่ใช่นี่มือปลอมมินินมือปลอมโอ้ยนี่มินินจับมือคิงคองนะนี่ นี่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 เขานั่งอยู่ตรงนี้มินินนี่ นี่เราต้องค่อยๆย่องไปดูนะครับ นี่นะเพื่อนๆนี่ นี่ คิงคองนะโอ้โห นี่เขานั่งแบบโอ้ยนี่ห้องแอร์เย็นสบายนะเพื่อนๆเนี่ย โอ้โหนี่มองมาด้วยมองมาด้วยอ่ะ โอ้โห โอ้ยนี่ยืนแล้วมินินยืนแล้วยืนแล้วยืนแล้วโอ้ยเดินแล้วมินินนี่เดินไปไหนแล้วเนี่ย อ๋อเขาบอกว่ามาถ่ายนะเนี่ยอายนะอายนะไปอยู่ตรงนู้นดีกว่านะเดี๋ยวเราตามใหม่ๆนะครับ นี่ครับเพื่อนๆคิงคองตัวเดียวในประเทศไทยเลยนะ ที่สวนสัตว์พาต้าปิ่นเกล้านะครับ โอ้นี่ครับอยู่ในห้องแอร์นะกว้างขวางนะ เย็นสบายเลย คิงคองเขาหนีเข้าไปนอนข้างในแล้วนะ ตอนนี้เรามาช่วงกลางวันนะได้เวลานอนเขาแล้วนะครับ เขาก็นอนเล่นนะในห้องแอร์แสนสบายนะครับเนี่ยนี่ครับเพื่อนๆ ruffed lemur นะนี่ตัวนี้ หายากมากนะเนี่ย โอ้โหนี่ เขา อังเดินแล้วนะนี่เดินเล่นแล้วนะครับ โอ้โหโอ้โหไวมากไวมาก โอ้โหนู่นไปนู่นแล้วกระโดดจากต้นหนึ่งไปอีกต้นหนึ่งนะครับ โอ้โหโอ้โหถ่ายไม่ทันเลยโอ้โห นี่ครับ ruffed lemur นะ ใกล้ๆชัดๆเลยนะครับเพื่อนๆนี่ ruffed lemur นะ หายากมากนะเนี่ย ในประเทศไทยนี้มี ไม่น่าถึง5ตัวนะครับ เพื่อนๆคนไหน อยากเห็นตัวเป็นๆก็มาดูได้นะที่สวนสัตว์พาต้าปิ่นเกล้านะครับโอ้ยนี่สวยงามสวยงาม ตัวนี้เลเมอร์สีน้ำตาลนะนี่ดูมินิเนี่ยเหมือนในมาดากัสการ์เลยปะ ฮะ โอ้ดูนี่ครับหางยาวมากนะตัวเนี้ย บรรยากาศในสวนสัตว์พาต้านะครับเพื่อนๆนี่ ตรงนี้ก็เป็นโซน พวกกระรอกนะนี่มีกระรอกหลายชนิดเลยครับนี่อุ้ยตัวนี้สวยมินิเนี่ยสีน้ำตาลหลังขาวดำนะโอ้โหดูมินินี่เหมือนใส่เสื้อเลยเนี่ย เนี่ยเหมือนใส่เสื้อสีน้ำตาลเลยดูดิโอ้โหอะไรครับอะไรครับ อะไรอะตรงนี้เหรอโอ้นี่อีกตัวหนึ่งมินินี่ใส่เสื้อสีขาวนะนี่เสื้อขาวดำนะเนี่ย ใครมองอยู่ นี่ตัวนาคมินินนี่ตัวนาคนะรู้เปล่า ไหนทักทายอ่ะโอ้โห bye bye ทักทายเลยนะครับ นี่ครับเพื่อนๆเม่นนะนี่โอ้โหนี่กำลังกิน ผักอยู่เลยเนี่ยมินินเห็นไหมเขากินผักเขาแข็งแรงนะสัตว์หายากเขาเยอะนะที่เนี้ยนี่เม่นเผือก นี่เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับโอ้โหนี่เม่นเผือกนะ ไม่ได้เห็นกันง่ายๆนะครับ
Okay.
นี่ครับเพื่อนๆนกยูงนะนี่ โอ้ตัวใหญ่มากนะหางยาวมากเลยเนี่ยมินินเนี่ย ไซบีเรียนฮัสกี้ไม่ใช่นี่มันหมาจิ้งจอกนะเพื่อนๆนี่ หมาจิ้งจอกจริงๆนะนี่ โอ้ยดู นี่นะปกติ เขาจะนอนนะนี่เขามาเดินเล่นนะเนี่ย บรรยากาศลมเย็นๆนะเนี่ยมาเดินเล่นเลยนะครับ prairie dog นะโหนี่เขาอยู่ในโพรงนะนี่ไปไหนแล้วไปไหนนี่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  นี่โอ้ยไม่นอนอยู่นี่ไม่ได้นอนแบบสบายเลยโอ้โหดูดิ โอ้ prairie dog นอนสบายเลยโอ้ยในโพรงเย็นนะนี่เขาเอาอาหารลงมากินเลยนะเป็นข้าวโพดแห้งนะ โอ้ดูแกะวิ่งมาเต็มเลยมันนึกว่าแบบเรามีอะไรมาให้กินหรือเปล่าเนี่ย โอ้ไม่มีนะไม่มีนะโหเยอะมากอุ้ยแกะทักทายแกะทักทายอะร้องแบะมินินนี่มินินลิงเสนเห็นไหมหน้าเขาจะแดงๆนะเนี่ย หน้าแดงไข่แดงนะนี่ลิงเสนนะครับอย่าเอาไข่ไปทาสีเด็ดขาดหรือไหมครับไม่งั้นเป็นลิงเสนนะรู้ไหม สีขาวก็ไม่ได้ห้ามทาทุกสีเลยรู้เปล่า ทาแต่แป้งได้ห้ามทาสี เฮ้ยขึ้นไปยืนบนนั้นได้ไงเฮ้ยลงมา <laughs> เดี๋ยวหล่นไหนอะไรอะไรเจออะไรเจออะไร มินินบอกว่าเจอหมีขอไหนอะ อ๋อนี่ไงเพื่อนๆนี่นอนอยู่ หมีขอที่มินินเขาชอบนะเนี่ยโอ้โหนอนสบายเลย โอ้ยนี่นอนแบบลมพัดนะเย็นสบายอะนอนแบบ ลมผ่านพุงเลยโอ้โห
All around the mulberry bush, the monkey chased the weasel. The monkey thought 'twas all in good fun. Pop goes the weasel. A penny for a spool of thread, a tuppence for a needle. That's the way the money goes. Pop goes the weasel.
เป็นไงครับเพื่อนๆกับ สวนสัตว์พาต้าปิ่นเกล้าที่มินินเขาพามาดูคิงคองในวันนี้นะมินินเขาคิดถึงคิงคองนะครับ เพื่อนๆคนไหนชอบใจก็มาเที่ยวได้นะ ฝากกดติดตามช่องมินินฟินเฟอร์เป็นกำลังใจให้มินินด้วยนะครับ วันนี้มินินกลับบ้านก่อนนะครับบ๊ายบายมินินนี่นกแก้วนกแก้ว
All around the mulberry The monkey chased the weasel. The monkey thought 'twas all in good fun. Pop goes the weasel.